มีเรื่องเกี่ยวกับ องค์หลวงปู่ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร ซึ่งบันทึกโดย หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ เป็นเรื่องหนึ่ง ที่กล่าวขวัญกันมากในบรรดาศิษย์ขององค์ท่าน เรื่องมีอยู่ว่า ในระหว่างที่หลวงปู่ฝั้น อาจาโร พำนักอยู่ในถ้ำพระบนภูวัว ครั้งนั้น ท่านได้ประสบอุบัติเหตุที่นับว่าร้ายแรงที่สุดในชีวิตของท่าน กล่าวคือ วันหนึ่ง ได้มีญาติโยมบ้านดอนเสียด และบ้านโซกาม พากันขึ้นไปนมัสการ หลวงปู่จึงได้ขอให้ญาติโยม พาชมภูมิประเทศบนภูวัว และเพื่อจะแสวงหาสมุนไพรบางชนิดด้วย เมื่อฉันจังหันเสร็จ ก็ออกเดินทาง มีโยมสองคนเดินนำหน้า หลวงปู่ฝั้น และพระภิกษุเดินตามหลัง ส่วนสามเณรนั้น ท่านให้เฝ้าอยู่ที่พัก ทั้งหมดเดินขึ้นไปตามลำห้วยบางบาท พอถึงลานหินที่ลาดชัน ขึ้นไปข้างบนระยะทางยาวประมาณสิบกว่าวา บนลานมีน้ำไหลริน และมีตะไคร่หิน ขึ้นอยู่ตามทางชันนั้นโดยตลอด โยมสองคน เดินนำหน้าไปก่อน หลวงปู่ฝั้น ท่านเดินตามขึ้นไป และตามด้วยพระภิกษุ เดินรั้งท้าย โยมทั้งสอง ไต่ผ่านลานหินอันชัน ลื่นขึ้นไปได้แล้ว ส่วนหลวงปู่ฝั้น ก็ไต่จวนจะถึงข้างบนอยู่แล้ว กะว่าเหลือเพียงก้าวเดียว ก็จะพ้นไปได้ พอท่านก้าวข้ามร่องน้ำ พลันท่านก็ลื่นล้มทั้งยืน ศีรษะฟาดกับลานหินดังสนั่น เสียงเหมือนมะพร้าวถูกทุบ จากนั้น ก็ลื่นไถลลงมาตามลานหิน เอาศีรษะลงมาก่อน พระลูกศิษย์ที่เดินรั้งท้าย ตกใจตัวสั่น ยืนนิ่งอยู่กับที่ จะเข้าไปช่วยอะไรก็ไม่ได้ เพราะท่านเองก็ประคองตัวแทบไม่อยู่เหมือนกัน ได้แต่ยืนตัวสั่น มองดูพระอาจารย์ไถลผ่านหน้าไปด้วยความตกตะลึง ร่างของหลวงปู่ฝั้น ลื่นไถลไปได้ประมาณหกวา ก็ไปตกหลุมหิน ซึ่งเป็นแอ่งแห่งหนึ่ง ด้วยความลื่นของตะไคร่น้ำ ท่านจึงไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้น กลับหมุนตัว ในลักษณะเอาศีรษะขึ้น และลื่นไถลลงต่อไปอีก ข้างล่างมีช่องหินใหญ่ๆ คือคือกับตัวคน น้ำที่ไหลลงมาจากหน้าผา ไปรวมหล่นอยู่ในช่องนั้น กลายเป็นหลุมน้ำวน หากท่านไถลไปถึงช่องนั้น แล้วไถลพรวดลงในช่องหิน คงถึงแก่มรณภาพ โดยไม่ต้องสงสัย แต่เหลือเชื่อ คงเป็นด้วยอำนาจบุญ ก่อนร่างท่านจะถึงช่องหิน หลวงปู่กลับตั้งหลักลุกขึ้นได้ แล้วท่านก็เดินขึ้นไปตามทางเดิมที่ร่างท่านร่วงหล่นลงมา ด้วยท่าทางปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระลูกศิษย์ร้องขอให้ท่านอ้อมไปขึ้นทางอื่น แต่ท่านไม่ยอม และบอกว่า เมื่อมันตกมาตรงนี้ ก็ต้องขึ้นไปตรงนี้ให้ได้ หลวงปู่ฝั้น เดินขึ้นไปตามทางเดิมด้วยความง่ายดายอย่างเหลือเชื่อน่าอัศจรรย์ก็ตรงที่ว่า ร่างกายของหลวงปู่ มิได้ปรากฏบาดแผลให้เห็นแม้แต่เล็กน้อย ถึงจะมีรอยถลอกบนข้อศอกก็เพียงรอยเท่าหัวไม้ขีดไฟ ไม่น่าจะเรียกว่าบาดแผล พอตกเย็นเมื่อกลับมาถึงที่พักหลังจากสรงน้ำเสร็จแล้ว หลวงปู่ฝั้นก็ออกเดินจงกรมตามปกติ ตกค่ำ พระภิกษุ ได้เข้าไปถวายการปฏิบัติ และถามอาการของท่านว่า ขณะที่ศีรษะท่าน กระแทกหินดังสนั่นนั้นท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง หลวงปู่ฝั้นท่านตอบว่า อาการก็เหมือนสำลี ตกลงบนหินนั่นแหละ พระภิกษุรูปนั้นขณะนี้ ยังมีชีวิตอยู่มีความเห็นว่า ในขณะที่ท่านกำลังลื่นล้ม ก่อนศีรษะฟาดลงหินนั้น ท่านสามารถกำหนดจิต ได้ในชั่วพริบตา ทำให้ตัวท่านเบา ได้ดังสำลีโดยฉับพลันเพราะท่านเคยเทศสั่งสอนเสมอว่า จิตของผู้ที่ฝึกดีแล้ว ย่อมมีสติพร้อมอยู่ทุกอิริยาบถ ไม่ว่าจะยืนเดิน นั่งหรือนอน ถึงแม้กระทั่งหลับอยู่ก็หลับด้วยการพักผ่อนในสมาธิ อำนาจจิต แห่งพระอริยะ จากบันทึก หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ วัดป่านิโคธารามตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี